บ้างนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ลุงพลทั้งหลายนะครับแล้วก็ผู้ที่ชอบความยุติธรรมทั้งปวงนะครับ สบายดีไหมครับสบายดีนะนะครับ <coughs> วันนี้ ก็ไม่ได้ขึ้นเลยนะครับ ก็หวังว่านะครับเรื่องราวมันจะไม่มีเรื่องอะไรบ้างนะครับ ไม่น่าจะมีเรื่องหนักใจเนาะนะครับ ย้ำอีกทีนะครับการดำรงอยู่เวลาที่ที่ขยายออก นะครับโดยหลักเลยเนี่ย คนกล่าวหาจะไม่มีอะไรกล่าวหาไม่มีอะไรเล่นคอนเทนต์ เพราะคุณกล่าวหาไปก็ไม่เกี่ยวกับสำนวน คุณกล่าวหาไปก็ไม่เกี่ยวสำนวน คุณไม่สามารถเพิ่มสำนวนใหม่ได้ ดังนั้นคุณพูดไปจนตายปากเปียกปากแฉะมันก็ไม่เกี่ยวกับลุงพล แต่ ลุงพลสามารถที่จะใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย หาสิ่งที่ดีที่สุดได้เสมอ หาสิ่งที่ดีที่สุดได้ นะครับ การพยายามที่จะ แสวงหาการกล่าวหาต้องใช้คำนี้เนาะเพราะว่า ในลักษณะการต่อสู้แบบนี้ฝั่งหนึ่งเขาเรียกว่าฝ่ายกล่าวหานะครับ ฝ่ายกล่าวหา แต่สำนวนมีหมดแล้วดังนั้นใครที่มาตะโกนโหวกเวกโวยวายว่าลุงพลอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ไม่เกิดผลนะครับ เพราะว่าคนที่ จะหาพยงพยานอะไรต่างๆเพื่อทำให้การกล่าวหาเขาน่าเชื่อถือ การกล่าวหาเขายังไม่น่าเชื่อถือนะครับ เพียงแต่ว่า ขั้นตอนในการทำตามเนี่ย มันก็เป็นไปตามนั้น แต่พอในชั้นศาลมันมันอีกเรื่องหนึ่งว่าไหน คุณบอกว่าจำเลยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ไหนมีอะไรน่าเชื่อถือมีอะไรมาโชว์มีอะไรเป็นหลักฐาน นะครับไม่ใช่ไม่หนักใจนะ ไม่ใช่ไม่หนักใจนะ เอาเป็นว่าแค่หกสิบกว่าปากนะทำให้เราเห็นว่า มันยังเป็นอะไรที่ น่าจะเป็นการกระจัดกระจาย คือมันยังไม่มีอะไรแน่นอนนะฮะ นะครับ ฝั่งเราเองก็ ไม่น้อยหน้านะครับยี่สิบกว่าปากนี่ถือว่ายังกระจัดกระจายแน่นอนครับเพราะว่าลงไป เล่นตามข้อกล่าวหา ลงไปเล่นตามข้อกล่าวหาลงไปที่จะแก้ข้อกล่าวหา นะครับแก้ข้อกล่าวหา นะครับ ดังนั้นก็ เชื่อว่า สิ่งที่หนักใจก็คือ ถ้าเราคิดภายใต้มูลเหตุว่า ลุงพลไม่ผิด มูลเหตุจูงใจอะไรที่จะ บอกว่าลุงพลเป็นคนทำเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ มัน <coughs> มันจะเป็นดาบสองคมของผู้กล่าวหานะ พยานทั้งหมดก็เป็นดาบสองคม นะเพราะว่าฝั่งนี้บอกว่าไม่ใช่พวกเรามาไม่ใช่เราก็มองได้มุมเดียวครับว่าฝั่งนู้นด้วยความเคารพครับก็หมายความว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเบิกความเท็จทั้งหมดเลย เขามีสิทธิ์เบิกความเท็จทั้งหมด ดังนั้นมันไม่ง่าย มันง่ายระหว่างตรงนี้ครับแต่มันไม่ง่ายในการต่อสู้ในชั้นศาล นะครับ ดังนั้นมีโอกาสที่ผู้เป็นจำเลยก็มีโอกาสที่จะแก้ข้อกล่าวหาได้ นะครับ นี่คือสิ่งที่นะครับเราจะมาพูดกันนะครับนะ <coughs> นะขอ อ่าน นะครับ ผู้ที่มีอุปการะคุณนะฮะทั้งหลายนะครับที่มาสนับสนุนมาช่วยดูช่วยเป็นกำลังใจนะครับสำหรับช่องอาจารย์นะครับ โหท่านแรกเลยนะครับมาดามของเราเองนะครับผมนะฮะ นะสวัสดีนะครับมาดามขอให้สุขภาพแข็งแรงนะหลายวันแล้วนะขอให้ดีขึ้นเนาะ คุณบัวสวัสดีครับคุณยุคนทรสวัสดีครับคุณกัญญาสวัสดีครับคุณเหลาคำ คุณใสใสสวัสดีครับคุณสุการดานะครับคุณปุ้ยสมาชิกของเราสวัสดีครับ คุณ ยงยุทธคุณอนุรัตน์คุณป้าเต๋าแฟมิลี่สวัสดีครับผมนะฮะคุณทาคุณเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา <laughs> นะครับสวัสดีครับผมคุณอภิสรานะครับคุณสกาวเดือน นะสวัสดีครับสวัสดีครับแอดโซดาหนึ่งสี่สี่เจ็ดนะครับสวัสดีนะครับคุณ เอฟ จี F กอน F กอนกัน <laughs> F F กอนกนู <laughs> ไม่รู้ว่าเขียนเป็นตัวอันนี้หรือเปล่านะครับสวัสดีนะครับไม่ว่าท่านเป็นใครอาจจะพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่าใช้จันเงานะ แอดยางแอดลูกยางครับสวัสดีครับผมนะฮะ นะฮะ พันนะมีลูกคอด้วยอ่ะ <laughs> นะฮะ นะสวัสดีครับผมนะฮะ เดือนเพ็ญ ถอยได้ถอยเด้อเป็นพยาน <laughs> อ๋อนะตอนนี้เราเริ่มมา มาร้องเพลงเดือนเพ็ญ <laughs> เราก็สื่อด้วยว่าเป็นเป็นใครนะครับจินตนาการได้นะครับ นะครับคุณบุภาสวัสดีครับนะฮะคุณลักษมีสวัสดีครับผมนะฮะคุณซ้ายลมอินเลิฟสวัสดีครับนะเมื่อวานก็ได้ ตอบคุณสายลมสายลมอินเลิฟนะฮะที่ถามเพิ่งไปเห็นนะครับ นั้นก็ตอบได้ว่าเอ๊ะผมลืมแล้วผมตอบยังไงนะ นะครับ คุณคำพรสวัสดีครับ อาจารย์ร้องเพลงเพราะเพราะอะไรถึงร้องหรือเปล่า <laughs> ขอบคุณมากครับคุณลิต้าสวัสดีครับ นะครับคุณเรืองฤทธิ์สวัสดีครับคุณไพฑูรย์สวัสดีครับอาจารย์และเพื่อนๆเอ๊ะแล้วก็มาทันเพลงเพราะๆ <laughs> คุณสกาวเดือนสวัสดีครับ คุณเพชรศรีสวัสดีครับ คุณ ยาคุณเยว่านะครับสวัสดีครับอาจารย์ มาทันเพลงเพราะๆนะครับ นะฮะ บ้านสร้างโฟนสวัสดีครับ นะครับ คุณคำพรสวัสดีครับอ๋อไม่ใช่ <laughs> คุณลูกยางทักทายคุณคำพรนะฮะ คุณณัฐิชาติสวัสดีครับผมอาจารย์เปรียชัดสวัสดีครับ คุณเพชรศรีนะครับคุณเรืองฤทธิ์คุณบ้านสร้าง นะครับ คุณเลิฟแบ็คแคทนะครับ คุณ บี เอช บี นะครับคุณประวิทย์สวัสดีครับ นะครับ แม่น้อง ไกรไกด้าเออ ใจด้าใจด้าเจด้าใช่ไหมสวัสดีครับคุณเลียบสวัสดีครับ คุณดรุณีสวัสดีครับนะฮะ นะฮะ คุณกัญญาสวัสดีครับนะฮะคุณหลาน คุณหลานเยอะสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ นะฮะคุณใบเตยใบเตยสวัสดีครับ นะฮะ คุณพายุแห่งความรักสวัสดีครับคุณคุณน้ำฟ้าและคอฟฟี่สวัสดีครับ นะครับคุณกนธรนะกนธรเนาะนะครับสวัสดีครับ นะฮะคุณณัฐยาคุณอุไรวันคุณ ภัทร มนสวัสดีนะครับผมนะฮะ คุณหนูน้ำคุณประทีปคุณแม่ต้อย นะครับคุณนวลนภาสวัสดีครับผมนะฮะ โอเค นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> รู้สึกว่าน้ำล้น นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหก ก็จะถึงเดือนธันวาแล้วนะครับแต่หน้าหนาวยังไม่มีเลย ทางนู้นหนาวหนาวไหมครับ ทางนู้นหนาวไหม ทำไมไม่หนาวถึงคนทางนี้นะครับโอ้โหนะ ยังร้อนอยู่เลยนะครับ ได้ข่าวว่ามีนายใหญ่นายใหญ่ ใช่นายใหญ่อ่ะแต่ผมอ่ะไม่ใหญ่อ่ะ <laughs> นะครับ นะไม่น่ามีอะไรเนาะขอให้ เปิดตัวมาไม่น่าจะมีอะไรนะอย่างที่ผมอย่างที่พวกเราว่านะ คดีนี้คดีนี้ เขาสู้ตามสำนวน นะครับเขาสู้ตามสำนวนดังนั้นใครที่จะมาเปิดอะไรมันก็เป็นเรื่องคอนเทนต์ เป็นเรื่องที่หาหารายได้ หารายได้ นะครับ อ๋อลมแรงมากอุบลลมแรงใช่ไหมฮะ นะครับ คือถ้ามองตามรูปรูปเกม รูป ปรากฏการณ์เนี่ยนะฮะ นะครับ ต่อให้ มีการ เลื่อนไปก็แล้วแต่นะครับ ในมุมการต่อสู้นั้นก็ยัง ยังคิดว่า ส่วนตัวนะยังคิดว่า ฝั่งลุงพลยังมีภาษีดีกว่า นะครับยังมีภาษีดีกว่าเข้าใจนะครับระบบการกล่าวหานะครับมันก็ ที่ผมเขียนไว้นะฮะระบบการกล่าวหาก็คือ เขาสามารถสร้างเรื่องอะไรก็ได้ครับ แต่ถ้าเขาสร้างเรื่องแล้วเนี่ย เขาไม่มีหลักฐาน สนับสนุนการกล่าวหานี่แหละนี่แหละคือปัญหาครับ คือปัญหา ผมเห็น ส่วนตัวนะครับผมเห็นพยานหกสิบปากผมก็รู้แล้วว่า มันเป็น พยานมันไม่มีพยานมันไม่มีประจักษ์พยาน การไม่มีประจักษ์พยานน่ะ เป็นปัญหาของฝั่งโน้นครับ ปัญหาใหญ่เลยนะ คุณไม่มี คุณไม่มีทีเด็ด ที่จะน็อก จำเลยอ่ะ ถ้า คือ มีสิทธิ์ที่ยกยกประโยชน์ให้จำเลยได้เลยนะ ถ้ากล่าวหาอย่างรุนแรงไปแล้วมันไม่มีประจักษ์พยาน ส่วนจะนำพยานแวดล้อมมาพูดมาอะไรก็มันก็เหลือแต่การสร้าง สร้าง มันมีอย่างเดียวครับคือคุณสร้างพยานปากมา คุณต้องหาพยานปากมา ก็เมื่อไม่มีพยานไม่เมื่อไม่มีพยานรู้เห็นคุณก็พยายามจะไป ไปสร้างให้มันมีตัวตน ในบางจุดบางเรื่อง จริงๆแล้วสาระคุณยังหาไม่เห็นลุงพลอุ้มเลย บางคนบอกเห็นไกลๆอ่ะ เห็นไกลๆอ่ะ วันนี้เห็นมีคนชื่อชื่ออีกชื่อหนึ่ง ได้ฉายาว่า อะไรอ่ะร้อยห้าร้อยอ่ะห้าร้อยเมตรน่ะ ผมฟังแวบๆเขาบอกว่าเขานี่แหละเห็นลุงพลในระยะห้าร้อยเมตร ห้าร้อยเมตร คุณไม่สามารถรู้หรอกครับว่าที่เห็นอยู่นั่นน่ะระยะห้าร้อยเมตร ยกเว้นคุณบอกเนี่ย หยุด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 คนคนนั้นหยุดก่อนหยุดก่อนเออหยุดหยุด เดี๋ยวไปยืมตลับเมตรก่อนนะ ยืนนั้นนะไปยืมตลับเมตร จากนั้นก็ วัด หนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรสี่เมตรห้าเมตรหกเมตร ห้าร้อยพอดี เออห้าร้อยพอดีโอเคสวัสดีครับอ่ะไปต่อนะไปต่อ อ้าวเฮ้ย เราไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะเป็นใครก็ไม่รู้วัดแล้วให้เขาไปต่อ เออลุงพลแน่วะลุงพลแน่ อะไรประมาณเนี้ย คุณพูดอะไรอย่าให้มันเป๊ะๆมาก ให้เป็นตัวกลมๆให้ตัวเลขกลมๆเนี่ยนะครับ เออมันตลกดีอ่ะนะครับ นี่แหละนี่แหละคือความ ความหนักใจของคนที่จะเล่นลุงพลครับ มันเป็นความหนักใจ นะครับ โดยหลักจริงๆนะฮะการต่อสู้ การกล่าวหาไม่ใช่ว่ากล่าวหาอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าคุณจะต้องไปพูดการกล่าวหาให้เห็นภาพชัดและเชื่อได้ แต่ถ้าคุณ พูดมาก็เรียกว่าแม่น้ำทั้งห้าเลย งานนี้น่าจะเป็นแม่น้ำทั้งยี่สิบแน่แม่น้ำทั้งห้าก็แล้วแม่น้ำทั้งสิบห้าแม่น้ำยี่สิบแม่น้ำสามสิบ นะ สมมุติว่ามันไม่น่าเชื่อถือครับไม่ใช่เราฟังครับผู้วินิจฉัยคือศาลท่านครับ คุณจะตบตาไม่ได้ นะครับแล้วมีทนายช่วยซักอีก ผมถึงว่าจริงๆแล้วความหนักใจเรื่องนี้มันไม่ได้อยู่กับฝั่งลุงพลมากนัก จะเก่งขนาดไหนในระหว่างที่ พยายามหาหลักฐานอยู่แต่การไปคล้ายๆคล้ายๆเด็กที่จะไป present present งานให้อาจารย์ดูอะ เช่นวิจัย ทำเรื่องวิจัยจบแล้วก็ให้อาจารย์ ครูที่ที่ต้องมาเป็นการให้ความเห็นการให้อะไรเนี่ย มันตบตาเขาไม่ได้ จ้างทำจ้างทำกับทำเองเนี่ยการพูดจาก็จะต่างกัน นะครับ นะดังนั้น มันเป็นการขึ้นเวทีแล้วก็ พูดในสิ่งที่ตัวเองกล่าวหา นะครับ มันไม่ง่ายนะ มันไม่ง่ายครับ ผมเห็น หกสิบปากผมก็เลยคิดว่า อืมไม่ง่ายจริงๆไม่ง่ายที่จะจับให้ลุงพล มีความผิดได้ ด้วยการนำเสนอใช้คำว่านำเสนอ ถ้าภาษาทางการในเรื่องอื่นเขาเรียกว่าคุณต้องหาหลักฐานมานำเสนอ นะครับ เสนอให้ให้คนที่เขาดูฟัง หลักฐานการเซ็น การยืนยัน มีคนที่น่าเชื่อถือรับรอง น่าเชื่อถือได้ สมัยนี้มันก็อย่างที่ว่านะ นะครับ ถ้าจะมีการต่อสู้ในการหาหลักฐานทั้งหมดหกสิบปากจะเคลียร์จนเหลือกี่ปากก็แล้วแต่จะเหลือกี่ปากก็ลำบากครับ นะครับ เพราะว่าอะไรครับ ทำไมผมย้ำเรื่องนี้ว่า ความจริงต้องมีเพียงหนึ่งเดียว นะครับความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว นะครับ วันนี้ผมดูคลิปคลิปหนึ่งที่มีคนถ่ายแล้วมีมีวันเผาวันเผาครับวันเผา วันเผาน้องอ่ะ คนที่ไปถ่ายก็เก็บ เก็บบรรยากาศหมดแล้วมีการประกาศครับโฆษกประกาศ พูดประวัติ โฆษกประกาศเลยว่า ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน ประกาศเลยว่า น้องหายในวันที่สิบเอ็ด นะก็คือหายหายฟังไปฟังมาคือหายก่อนเก้าโมงนี่แหละครับ หายก่อนเก้าโมงประกาศในงานหายก่อนเก้าโมง โอ้แม่เจ้า มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ระดับ เทพๆไปด้วยนะ ประกาศชัดเจนว่าหายก่อนเก้าโมง ไหนใคร ไหนใครได้ดูคลิปนี้ครับ ถ้าได้ดูคลิปนี้ยืนหนึ่งให้ดูหน่อยครับลองกดหนึ่งให้ดูหน่อย ใครได้ดูคลิปนี้ครับยืนหนึ่งให้หน่อย โฆษกประกาศในงานครับ ก่อนเก้าโมงฮะ โอ้ตายแล้วประเทศไทย ถ้าจะต่อสู้ไม่เล่นเรื่องนี้นะคุณไม่ก็มันก็เหนื่อยนะมันก็เหนื่อยนะ นะครับ ต่อให้ต่อให้คุณก็รู้ว่า ลุงพลไม่ผิดแหละ แต่จะต่อสู้ตามกระบวนการก็ได้ครับ แต่คุณก็ต้องเหนื่อยด้วย แต่เพื่อเป็นการให้เกียรติไม่กล่าวหาว่า ฝั่งนู้นเขา กล่าวหาเขา หลอกเขา สร้างเรื่องราวมา เราก็เลยไม่อยากยุ่งในสำนวนเลย เรามาเล่นสิ่งที่ไม่อยู่ในสำนวนเราเล่นสิ่งที่เขาพยายามก้าวข้าม ก็คือ น้องหายก่อนเก้าโมงเนี่ยครับ ผมก็แนะทุกวันอย่างนี้แหละครับนะครับ ต่อให้มีนายใหญ่หรือนายไม่ใหญ่นายเตี้ยนายสูงนายต่ำนายดำนายขาวนาย นายใหญ่นายเล็ก พูดไปเถอะครับไม่มีประโยชน์ นะครับ ดังนั้นก็อยากให้ลุงพลก็สบายใจจุดหนึ่งนะ สบายใจจุดหนึ่งในเรื่องนี้นะ โดยมาก ใช่ว่าการกล่าวหาที่อยู่ในนั้นน่ะจะพูดอะไรก็ได้ครับ บางที ถ้าเรื่องไม่จริงพูดเมื่อไหร่ก็ขัดแย้งกัน จะรอดูดูว่าถ้าเรื่องไม่จริงนะครับ พูดมาเมื่อไหร่ มันก็จะขัดแย้งกัน ถ้าเรื่องจริง พูดเมื่อไหร่ก็ไม่ขัดแย้ง แม้จะอยู่พูดพูดตอนต้นกับพูดตอนท้ายมันก็จะเชื่อมโยงกันได้ถ้าเป็นเรื่องจริง ถ้าเรื่องไม่จริงคุณพูดยังไงก็ ยาก นะที่จะทำให้เชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง แน่นอนครับผมพูดในเรื่องเกี่ยวกับอุดมคติของสังคมครับสังคมอุดมคติ ที่เราเชื่อว่า คนในสังคมเป็นคนมีคุณธรรมจริยธรรมเป็นคนมี มีความยุติธรรม นะครับเราก็เชื่ออย่างนั้นนะนะครับ ดังนั้นจะพยาน ไหนๆจะพยานอะไร พยานอะไรนะฮะ คนเหล่านี้ก็ต้องนึกถึงสภาพการ ดำรงอยู่ปรากฏอยู่หน้าบัลลังก์ครับ ถ้าคุณไม่ใช่ของจริง ยังไงคุณก็เก็บความประมา เพราะรู้ว่าคุณพูดในสิ่งที่ไม่จริง คุณจะสะกดจิตคุณว่าโคตรสะกดจิตตัวเองเก่งเลย อย่ากลัว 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 ฉันจะ อะไรนะ อย่ากลัว แม้ฉันจะโกหก ก็ทำเป็นเนียน ฉันจะเนียน จะเนียน มันควบคุมตัวเองได้ยาก บางคนมาพูดหน้าเพื่อนหน้าอะไรยังสั่นนะครับ นี่คุณกำลังจะไปพูดหน้าบัลลังก์นะครับ ก็ขอให้คุณทำให้ดีแล้วกัน แต่มันมีเวลาสามเดือนเนี่ย อะไรก็ไม่แน่นอนครับ เวลาเปลี่ยน ใจคนเปลี่ยน <coughs> ช่างก็ร้าย ใจหนอ ใจคน เคยเคียงคู่ ลองคิดดู จะรู้บ้างไหม <laughs> เวลาเปลี่ยนนะ คุณต้องหล่อหลอมกันเองให้ยังแน่วแน่ต่อไป คุณจะซ้อมขนาดไหนผมไม่รู้ มีโอกาสเปลี่ยนครับ ผมบอกแล้วว่า อะไรก็ไม่แน่นอนนะฮะ นี่ผมคิดไปขนาดว่ามันอาจจะโป๊ะแตกก็ได้ ถ้าไม่ใช่แสดงว่าคุณก็ควบคุมกันเองได้ดี แต่คุณต้องเหนื่อย หนึ่ง คุณต้อง คุณต้องทุ่มเทมากขึ้นนะครับ คุณต้องทุ่มเทมากขึ้นนะฮะ บางครั้งก็มีคนกลัวว่า พยายามที่จะพูดว่าพยานฝั่งนู้นจะถูกลุงพลซื้อตัว พยายามที่จะพูดว่าลุงพลรวยลุงพลนั่นลุงพลนี่นะครับ อาจจะมีส่วนทำให้ซื้อตัวอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ลุงพลอย่างน้อยลุงพลจะรวยไม่รวยผมไม่รู้ แต่ลุงพลรวยเพราะการทำงานทำมาหากินนะครับ ทำมาหากิน ลุงพลไม่ได้รวยเพราะตั้งบริจาค ลุงพลไม่ได้รับบริจาคเข้ากระเป๋าตัวเอง ลุงพลลงมือเฮ็ด อ่า ลงมือเฮ็ด ลุงพลลงมือเฮ็ด เหงื่อไม่ออก เหงื่อบ่ออกบ่ได้เงินเขา อ่า ลุงพลบอกแล้วลุงพลเป็นคนขยัน